ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงครึ่งเดือนแรกในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวประจำตัวโคจรยังอยู่ในเรือนการเงินเป็นช่วงที่ค้นหาทรัพย์ใฝ่หาทรัพย์โฟกัสในเรื่องเงินเงินทองทองมากขึ้น นะฮะในเดือนนี้นะครับยังมีดาวพระศุกร์เล็งกับดาวประจำตัวนะฮะอาจจะมีเรื่องอุกใจทุกข์ใจพระอืดพระอมนะฮะเกี่ยวข้องกับการเงินหรือความรัก หรือมีเรื่องอึดอัดใจเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารหรืออึดอัดใจบางอย่างนะฮะเกิดขึ้นได้นะศุกร์เล็งเสาร์นะฮะมีเรื่องอึดอัดคับใจพระอืดพระอมเกิดขึ้นได้บ้างคิดบวกนะฮะเกิดสิ่งบวกๆมันแปลว่าคุณจะมี มีเรื่องที่ต้องจัดการนะฮะ เกี่ยวข้องกับบุตรบริวารด้วยนะฮะหรือว่ามันจะแปลว่าจะมีบริวารเก่าๆที่ไม่ค่อยได้ติดต่อนานๆได้ติดต่อกันเข้ามา มันจะแปลอีกหนึ่งว่ามีบุตรบริวารลูกหลานเจ็บป่วยได้ด้วยนะฮะถ้ามีลูกน้องเกิดเรื่องอึดอัดคับใจนะฮะเกิดขึ้น มันแปลว่าถ้าใครมีลูกลูกที่เติบใหญ่แล้วเนี่ยเขาอาจจะ เดินทางนะฮะไปต่างถิ่นนะฮะ ในมุมของดวงดาวเนี่ยนะฮะ เวลาใครมีคู่ในช่วงดาวศุกร์เล็งเสาเนี่ยจะทะเลาะกันมีเรื่องอึดอัดคับใจกันนะเกิดขึ้นได้บ้าง แล้วก็ในมุมของดาวเนี่ยนะฮะในช่วงเดือนนี้ยังมีดาวพุธโคจรเป็นมหาอุดในจุดสุภะ นะท่านใดรอดำเนินเอกสารต่างๆทุกประเภทเกิดความสำเร็จนะฮะท่านใดติดต่อกับ สถาบันอะไรต่างๆนะทุกประเภทนะก็มีความสำเร็จนะฮะ คือดาวสุภะเป็นเกษตรเนี่ยนะท่านใดดำเนินการเกี่ยวกับข้องเกี่ยวกับศาสนาการต่างประเทศการศึกษา นะขั้นตำแหน่งต่างๆเกิดความสำเร็จนะฮะ มันจะแปลว่าชื่อเสียงจะดีขึ้นมีคนพูดถึงคุณในแง่ดีขึ้นเพราะดาวอาทิตย์ก็อยู่จุดสุภะด้วยนะครับ การติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ นะฮะคนมีสีคนมีขั้นมีตำแหน่งนะฮะเกิดความสำเร็จในช่วงนี้ นะถ้าใดที่ดำเนินหรือเรียนอยู่นะฮะใครเรียนอยู่นะอยู่ในวัยเรียนก็ดีนะมีความสำเร็จในช่วงนี้นะฮะสติปัญญาคล่องช่วงนี้ความทรงจำจะแม่นนะนะครับ แล้วก็ดาวเนี่ย ดาวศุกร์เนี่ยเป็นจุดมรณะ เกิดความโศกเศร้าเสียใจเกี่ยวกับลูกหลานบุตรบริวารแม้กระทั่งลูกค้าแต่ว่าถ้าค้าขายกับชาวต่างชาติต่างภาษาคนต่างถิ่นดี นะฮะ บริวารบางคนอาจจะแข็งข้อดื้อแรงใส่นะฮะบริหารจัดการบริวารต้องใช้พระคุณให้มากในช่วงนี้ใครที่มีบริวารนะนะ ท่านใดที่มีลูกก็เหมือนกันอ่ะลูกอาจจะเจ็บป่วยหรือมีเรื่องให้เสียเสียเงินไปกับลูกกับหลานกับบุตรบริวารหรือลูกอาจจะจะทะเลาะกับเราหรือลูกต้องห่างไกลบริวารห่างไกลไปก็ได้แต่ดาวการงานก็โคจรอยู่จุดมรณะด้วยในช่วงเดือนนี้เป็นดาวเงินอีกดวงหนึ่งรายจ่ายจะค่อนข้างเยอะนะฮะ ได้มาก็อาจจะต้องจับจ่ายออกไปอย่างรวดเร็วนะฮะแต่มีโอกาสรวบรวมเงินก้อนได้นะฮะจะมีโอกาสรวบรวมเงินก้อนได้มาตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วมาจนถึงเดือนตุลาคม นะนะก็มีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามานะฮะแต่ในดวงเนี่ยมันจะแปลอย่างนี้ด้วยนะ เป็นช่วงที่เหมาะในการคือถ้าใครแบบว่าทำงานแล้วก็กำลังเดินเรื่องแบบที่จะย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงานอะไรอย่างเงี้ย นะครับไปอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลง นะเช่นย้ายออฟฟิศย้ายที่นั่งทำงานย้ายที่ทำงานนี่เหมาะมาก ถ้าไม่ได้ย้ายให้จัดโต๊ะที่ทำงานใหม่เนาะไม่ฉะนั้นงานจะเสียหายงานจะผิดพลาดงานจะมีปัญหา เหมาะซ่อมแซมปรับปรุงออฟฟิศสำนักงานจัดที่โต๊ะทำงานใหม่นะครับ อีกมุมนึงเนี่ยนะฮะท่านใดทำงานนำเข้าส่งออกงานเสี่ยงเสี่ยงงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ นะฮะเกิดความสำเร็จนะฮะงานด้านสุขภาพงานด้านอสังหามีความสำเร็จ เพราะว่า ในช่วงหลังวันที่ สามเนี่ยไปตลอดเดือนเลยนะครึ่งเดือนแรกเนี่ย นะฮะดาวเจ้าเรือนพันธุอยู่ในเรือนการงานเนี่ยมันจะแปลว่าบางท่านเนี่ยกลับมาบ้านยังต้องเอางานกลับมาทำนะฮะหรือว่า จะเกิดกิจกรรมบางอย่างที่บ้านนะฮะเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับในมุมของดาวเนี่ยนะฮะ มีลักษณะของดวงชะตาที่ มีดาวอังคารอยู่จุดนี้นะฮะต้องระวังเตะนู่นชนนี่ของแหลมทิ่มตำนะฮะ เกิดขึ้นกับคุณได้ด้วยนะนะฮะลักษณะของดาวเนี่ย นะครับ ในมุมของดวงดาวเนี่ยนะฮะ มีดาว อังคารอยู่จุดนี้ไปสี่สิบห้าวันนะจตุโกณกับลัคนาเนี่ยนะฮะให้คุณเนี่ยลองปะทะกับคนอื่นคนอื่นมาใส่อารมณ์ใส่เราเนี่ยมันมีเหตุการณ์ให้แบบ ใช้กล้ามเนื้อใช้แรงมากขึ้นด้วยนะนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมให้คุณทำเพิ่มทำมากขึ้น แล้วก็ดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยก็โคจรอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะบางท่านในถูกหวยมีโชคฟุกได้นะนะฮะสี่สิบห้าวันนี้ แล้วก็ในดวงดาวเนี่ยได้ลาภผลจากการกระทำได้ลาภผลจากงานนะฮะงานใดๆที่ทำก่อเกิดเป็นลาภผลก่อเกิดเป็นผลประโยชน์นะฮะ ได้อยู่นะ แล้วก็ คือ ในดวงเนี่ยใครที่ทำงานร่วมกับคนในครอบครัว เกิดความสำเร็จแปลว่าแม่หรือญาติพี่น้อง เข้ามาขอคำปรึกษาเรื่องงานหรือเข้ามาถามทุกข์ถามสุขเรื่องงานนะมากขึ้นหรือเอาใจมาผูกพันกับงานของคุณได้นะฮะคนที่คนในครอบครัวคนในสายเลือดอยู่ญาติพี่น้องอะนะ นะครับในดวงดาวเนี่ยนะฮะดาวศุกร์เป็นเกษตรสลับเรือนด้วยในช่วงจริงๆอ่ะมันจะเกษตรสลับเรือนในช่วงปลายเดือนนะ นะฮะแต่ต้องบอกว่า ในดวงเนี่ย จะได้จับงานใหญ่ในช่วง มันแปลว่าการงานจะเข้าที่เข้าทางในช่วงหลังครึ่งเดือนหลังแต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยมีดาวเจ้าเรือนอริมาอยู่ในเรือนการงานด้วย แปลว่าจะมีคนมาขัดแข้งขัดขามีคนเอางานในสิ่งที่คุณไม่อยากทำมาให้คุณทำหรือ สิ่งที่เขาทำไม่ได้เอามาให้คุณช่วยนะฮะหรือช่วงนี้คุณเหมาะทำงานที่แบบ คนอื่นทำเสียหายหรือทำพังทำไม่ดีแล้วคุณเอามาทำแล้วคุณทำได้ดี คุณจะได้แก้งานให้คนอื่นหรือคนอื่นมาขอคำปรึกษาเรื่องงานคุณก็ได้นะฮะหรือว่ามันจะเป็นช่วงที่ อาจจะมีคนมาไม่ใช่นะมันจะแปลว่ามีคนมาจ้องจับผิดคุณอะนะฮะมีคนมาจ้องจับผิดมีคนมาก้าวก่ายในเรื่องราวส่วนตัวของคุณด้วยนะ อันเนี้ย แล้วก็ในดวงเนี่ย ดาว พระราหูเนี่ยนะฮะจะโคจรย้ายเข้าสู่เรือน ที่สามเรือนโยกหน้านะฮะตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลานะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะฮะ ดาวราหูโคจรเข้าเรือนใดจะเปลี่ยนแปลงเรือนนั้นจริงๆดาวราหูเป็นดาวการเงิน นะฮะ มาอยู่จุดนี้เนี่ยจุดสหัชชะบางคนเนี่ยจากธุรกิจทำงานส่วนตัวประจำเนี่ยนะฮะกลายเป็นงานส่วนตัวนะจากเป็นลูกจ้างเป็นงานส่วนตัวได้ภายในสิบแปดเดือนนะที่ราหูอยู่ตรงนี้บางท่านไม่มีมีรายได้ทางเดียวก็จะเป็นสองทางได้ภายในสิบแปดเดือนนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางท่านเนี่ยนะฮะ จะมีรายจ่าย เกี่ยวข้องกับสังคม connection เครือข่ายนะฮะการสังคมมากขึ้น ช่วงนี้เหมาะบริจาคเงินนะดีสร้างชื่อเสียงสร้างเครดิตให้ตัวเองนะฮะ นับจากนี้ไปสิบแปดเดือนจะมีมุมที่ดีในเรื่องของเงินในเรื่องของแบบจะมีรายได้หลายทางได้นะเพราะพระเสาร์ก็อยู่ในเรือนการเงินอยู่ นะฮะแล้วก็ท่านใดที่เป็นตัวกลางตัวแทนนายหน้านักขายต่างๆมีมุมที่ดีมันจะแปลว่าคุณจะมีเรื่อง อ่ามีเพื่อนมีญาติมีใครบางคนคนใกล้ตัวเนี่ยนะฮะมามาเกี่ยวพันกับเรื่องเงินทองทองของคุณด้วยนะครับ นะก็ต้องบอกว่า ในช่วงนี้เนี่ยนะฮะ ดาวพฤหัสยังเล็งในเรือนการงานไปจนถึงเมษาปีหน้า นะฮะต้องบอกว่าภาพรวมก่อนเมษาปีหน้าเนี่ยการงานคุณจะมีมุมที่ดีแล้วก็ ดาวพระราหูเนี่ยอยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยมันจะมีมิตรลวง มันจะโดนเพื่อนหลอกมีคนมาตีแกล้งตีสนิทแล้วนำสิ่งเสียหายมาสู่คุณระวังเสียเงินไปกับคนใกล้ตัวนะฮะหรือว่า มีปัญหาคนใกล้ตัวคนใกล้ตัวโกงเงินได้นะฮะแล้วก็ต้องระวังมีคนทำให้เสียชื่อระวังการคบคนคบมิตรเพราะว่าบางทีเนี่ย มันเป็นอิทธิพลดาวนะนะฮะเพื่อนไม่ดีก็จะทำไม่ดีให้เห็นอะไรเนี่ยคนไม่ดีคนใกล้ตัวหรือญาติหรือใครเนี่ยที่ไม่ดีก็จะทำตัวไม่ดีให้เห็นแล้วก็ได้เลิกคบหากันจะมีปัญหากันได้ ฉะนั้นอิทธิพลของราหูที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเงินไปอยู่ในจุดสหัชชะเนี่ยนะฮะก็อย่าให้ใครยืมเงินก็แล้วกันนะครับ นะก็ ก็ต้องระวังตรงนี้นะครับ ก็วิธีการแก้ดวงเนี่ยฮะราหูเนี่ยนะฮะมันเข้าเรือนใดทำลายเรือนสหัชชะไปว่าเพื่อนสนิทญาติสนิทเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานเครือข่ายเงี้ยมันจะทำลายตรงเนี้ยนะครับ นะการแก้ดวงเรื่องอิทธิพลราหูเขาบอกลุ่มหลงมัวเมาให้ทายราหูนะฮะเราต้องมีเครื่องรางหนึ่งนะนะฮะที่เขาเรียกว่าพระขวัมปติ นะฮะเป็นพระเครื่องนะฮะเป็นเครื่องรางโบราณชนิดหนึ่งนะฮะ เป็นพุทธลักษณะนะฮะเป็นพุทธลักษณะนะฮะ ของพระอรหันต์นะที่ทรงนิโรธสมาบัติก็คือปิด อาสวะกิเลสนะฮะก็คือว่าปิดทวารทั้งเก้านะฮะ ทางก็คือทางตานะฮะ ทางปากนะฮะ นะทางทวารหนักทวารเบานะฮะทางหูอะไรเงี้ยนะฮะครบเก้าทวารนะฮะ อีกตำราหนึ่งเขาบอกว่าเป็นการสำรวมนะเป็นพุทธลักษณะของพระอรหันต์ที่สำรวมละวัง อายตนะหก นะฮะ ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนะฮะเป็นบ่อทางทำให้เกิดกิเลสนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผู้ใดบูชาเนี่ยนะฮะพระควัมปติเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นการปลุกเสกตามตำราโบราณตามพิธีกรรมโบราณนะ นะครับ ในคืนพระจันทร์เพ็ญนะฮะในคืนเดียวกับวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะ มีจำนวนจำกัดนะด้านหลังนี่จะเขียนคำว่านะนะเป็นอักขระโบราณเป็นยันนะ นะฮะมาจากนะโมพุทธายะแปลว่าพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ที่ลงมาประสูติอ่าในลงมาตรัสรู้ในภัทรกัปนี้นะ นะครับ ก็ได้พร้อมกล่องแบบนี้ไปเลยนะครับนะท่านใดอยากจะได้เครื่องรางติดตัวนะนะครับ นะเป็นเครื่องรางที่เสริมในเรื่องของเมตตามหาลาภมหานิยมนะฮะแคล้วคลาดปลอดภัยพระความมาเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งนะฮะเป็นมาจากคำว่าพระควาพระควาแปลว่าพระพุทธเจ้า นะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งที่ในสมัยพุทธกาลปรากฏว่าท่านมีลักษณะพุทธลักษณะต่างๆคล้ายกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับแยกกันแทบไม่ออกเลยในบางครั้งนะครับนะฉะนั้นผู้ใดบูชาก็จะมีพุทธลักษณะงามนะฮะก็คือเป็นเป็นเสน่ห์แก่ผู้คนทั้งหลายค้าขายดี นะฮะ เป็นมหานิยมนะฮะอันนี้เป็นเครื่องรางเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจเอาวางไว้หน้ารถก็ได้นะติดรถก็ได้ นะหรือจะไปอัดกรอบห้อยคอก็ได้หรือไว้บนหิ้งพระก็ได้ก็แล้วแต่นะ บูชาไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรนะฮะเป็นสายพุทธคุณนะฮะเพียงนึกถึงพระพุทธพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แค่นี้ก็พอแล้วนะครับท่านใดอยากได้ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok นะฮะวันนี้สวัสดีครับมีจำนวนจำกัด